สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน เอ แอนด์ พี Card Coating จังหวัดระยอง ตำบลบ้านเพนะครับ วันนี้ก็พามาชมเป็นรถ BMW X ห้า สีขาวคันนี้กำลังที่ลอกฟิล์มใสกันรอยเก่าออกนะครับ เดี๋ยวเท้าความไปก่อนนะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทางร้านไปแล้วเป็นระยะเวลา ห้า ปี นะครับ ถึงกำหนดเราก็โทรตามให้ลูกค้ามาลอกออกนะครับ ในการลอกออกจากทางร้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าติดกับทางเราไปเราดูแลให้นะครับ แล้วก็จะพามาชมนะครับว่าในขณะลอกออกตัวฟิล์มเองเนี่ย ลอกออกเป็นยังไงบ้างนะครับ ลอกยากหรือง่ายนะครับ แล้วก็หลังจากลอกออกเนี่ยมีผลเสียหรือมีเอฟเฟกต์ ใดๆเกิดขึ้นกับตัวสีรถหรือไม่นะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมกันเลยนะครับ ว่าฟิล์มที่เราใช้เนี่ยเป็นฟิล์ม TPU แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเลยนะครับจากในคลิปเราสามารถลอกได้เป็นแผ่นโดยปกตินะครับ เพราะว่าหลายท่านมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาอาจจะฟังเพื่อนมาบ้าง หรือเห็นในอินเทอร์เน็ต ทั่วไปนะครับ คือบางเคสถึงขั้นต้องกลับใช้ เกียงพลาสติกขูดเพื่อที่จะเอาฟิล์มออกนะครับอันนั้นก็จะเป็นเกรดที่ เป็นเกรดของฟิล์มที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือจะเป็นคุณภาพต่ำนั่นเองนะครับ ฟิล์มใสกันรอยจากทางร้านเราเป็น TPU แท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีการรับประกันการันตีให้เลยนะครับ ลอกออกไม่ทำลายสีรถอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งที่ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ปัจจุบันเราก็มีการพัฒนาการเก็บขอบซ่อนฟิล์มให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างตัวอย่างคันนี้นะครับ ก็ติดไปแล้ว ห้า ปี ในขณะลอกออกเห็นได้เลยนะครับว่า เราลอกได้เป็นแผ่นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ ไม่มี ความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวสีรถหรือบนหรือบนแลกเกอร์ของรถแม้แต่น้อยนะครับ เมื่อเราออกตัวสีเนี่ยยังคงสภาพเดิมใหม่ เหมือนวันแรกที่ออกจากโชว์รูมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่จะดูแลปกป้อง ตัวด้วยการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือจะเป็นเคลือบแก้วอะไรก็ตามนะครับ ทางร้านเนี่ยมีบริการและก็มีให้ให้คำแนะนำนะครับ หากท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในท้ายคลิปนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือทักมาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ